เรียกว่ากลายเป็นมหากาพย์ครั้งใหญ่สำหรับประเด็นของกานต์ วิภากรกับลูกๆเสือกวงและดรีมแฟนสาวของเสือที่ตอนนี้หลายคนต่างสับสนว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะหลังจากฟังๆดูแล้วกลายเป็นหนังกันคนละม้วนเลยทีเดียวด้วยสาวดรีมได้เคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยกันแชร์โพสต์ของทนายเจมส์ที่มีข้อความว่ารักแม่อย่าทำร้ายแม่จบแบบเงียบๆดีกว่าไหมผู้ใหญ่ที่ยืนข้างๆเด็กให้สติเด็กด้วยชนะพ่อแม่ยังไงก็บาปเชื่อผมเถอะทางด้านสาวดรีมได้แชร์และระบุแคปชั่นว่าเป็นทนายที่ความคิดป่วยมากทางด้านของกานต์วิภากรก็ได้แคปโพสต์มาโพสต์ต่อใน ไอ จี ของตัวเองระบุข้อความว่ารักแม่คือความคิดป่วยแปลกนะอีจุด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 งานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก